มีคำว่าโตโยต้าคุณผู้ชม แล้วนี่อะไรเอาละครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะฮะ เผาหัว เอาไม่ต้องเผาหรอกเอามา ติดเลย อีกสักทีดิ เอาละครับคุณผู้ชม ก็คันนี้นะดูสีเขาดิเฮ้ยนี่ สติกเกอร์บราโอ้โห49,000ใคร ติดเครื่องให้ฟังเสียงกันด้านนอกนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เสียงเครื่องอย่างเพราะนะฮะ โอ้โห นี่ดู เฮ้ย อะไร49,000เครื่องโคตรดี เจ้า สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะฮะก็จะมารีวิวรถกระบะบ้างนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ถามหามานะว่าไม่มีกระบะบ้างเลยครับ ก็วันนี้มีมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นรถกระบะ ไมตี้เอ็กซ์ นะฮะตัวปี 92 เครื่อง 2L นะครับเป็นพวงมาลัย Power นะครับคันนี้ก็สติ๊กเกอร์เดิมเลยครับ รถคันนี้ผมจะขายราคา 49,000 บาทนะครับ บอกคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยแอร์มีลมนะฮะแอร์มีลมนะครับภาษีไม่ขาดสติ๊กเกอร์เดิมนะครับรถไม่เคยชนหนักแต่ว่าเจ้าของเนี่ย ร้อนวิชานะครับทำสีเองนะพ่น เองทำเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า 49,000 จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ได้ความเดิมแบบไหนนะฮะต้องบอกเลยว่า ห้ามพลาดนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับกดติดตามช่องBigChornรถบ้านเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเวลาผมลงคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจซื้อได้คนแรกเลยนะครับเอาละฮะ ก็สำหรับสาวกขนไม้ขนฟางขนอะไรพวกนี้เอารถพวกนี้ไปขนจะคุ้มกว่านะครับแล้วก็ไม่เสียดายด้วยนะฮะโอเคครับไปรับชมกัน เอาละครับคุณผู้ชม ก็คันนี้นะเป็น ไมตี้เอ็กซ์ นะฮะ 92 นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะสติ๊กเกอร์คันนี้เดิมเลยนะฮะจากโรงงานนะครับ ซึ่งตอนคุณตาเขา พ่นสีเองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า ปิดทับสติ๊กเกอร์ไว้ นะครับสุดยอดเลย แล้วจอดในร่มด้วยนะฮะ แต่ว่าดูสังเกตดูการพ่นสีนะครับ แกก็จะพ่นแบบตามสไตล์เพราะคุณตาอายุ 80 แล้วนะยังแข็งแรงด้วยนะครับ บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะซื้อไปก็โอนเลยก็ดีนะฮะ นี่ <laughs> ดูทีตรงนี้เลย นะครับแต่ว่าราคาถูกนะได้เครื่องดีเซลนะครับแล้วก็จะมีผุด้วยนะฮะตรงประตู นะครับตรงประตูบานคนขับกับบานคนนั่งนะฮะเป็นช่วงรางน้ำช่วงเนี้ย เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันมืดๆโอ้โหมืดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเอาไว้นะครับหรือว่าขึ้นเป็นคลิปตอนที่มัน สว่างสว่างเอาไว้ทั้งสองบานเลยนะฮะมาดูรอบคันก่อนครับสติ๊กเกอร์เดิมนะฮะแล้วก็ยางใหม่นะครับเป็นยางค้างปีนะ ยางลีโอนะครับอุดอกท่วมนะฮะคิ้วเคิลเลดอยู่ครบหมดเลยนะครับ คำว่าไฮลักซ์ยังมีนะฮะ พวกกระจงนงกระจังหน้าไฟตรงไฟตาเนี่ย สมบูรณ์ครับติดหมดเลยนะครับดูไฟหน้า ไฟแท้ซะด้วย ทะเบียน 6790 นะครับ ทะเบียนหมดดั้งเดิมเลยนะฮะคันนี้เครื่องดีมากบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย เครื่องโคตรดี นะฮะ นี่โอ้โห รายละเอียดดีอ่ะ ไม่ซื้อนอนไม่หลับนะภาษีไม่ขาดด้วย นะครับนี่ที่ผมให้คุณผู้ชมได้ดูนะนี่ถ้ามองภายนอกจะเห็นนี่ ให้แสงนี่นะ โอเค คือคุณตาเนี่ยไปพ่นสีนะครับ ทับไอ้ยางนี่นะฮะเห็นไหม <laughs> เห็นไหม คือถ้าเกิดว่าเอาไอ้ยางเนี่ยเป็นสีดำๆนะเอา พวกทินเนอร์มาทานะครับ ก็จะดูดีนะครับ ซึ่งมันไม่ตัดขอบไงมันดูเป็นชิ้นเดียวกันสองข้างเลยอ่ะข้างนู้นด้วย นะครับโอเค แล้วก็จะมีแก้มหน้าซ้ายนะ จะมีนี่ บุ๋มลักยิ้ม แต่รถเดิม รถได้เดิมนะฮะ นี่โห สุดยอดนี่ดูคิ้วเลดดิ โอ้โหดูกระบะนี่กระบะตรงนี้มีผุ ตรงนี้นะฮะหัวกระบะ นะครับ แล้วก็จะมีตรงตะเข็บนิดนึง นะครับ ส่วนรอนกระบะสุดยอดเลยคุณผู้ชม รถปี 92 นะคุณผู้ชมครับ อย่าถามหานะว่ารถต้องสวย นะฮะนี่ดู ข้างในดิ โอ้โห สุดยอดเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดู วงกบประตู นี่คือสีเดิมนะวงกบประตูนี้เราเห็นสีเดิมๆของเขาฮะซึ่งมันจะเริ่มออกจะเป็นเทาๆแล้วนะเขียวออกเทาแล้ว นะครับ โอ้โห นี่ดูวงกบข้างในนี่ โอ้โห สุดยอดเลยคุณผู้ชม นี่ดูเบาะภายในนะก็แบบนี้นี่เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะเอาออกมาโชว์ไม่ได้เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ลง นะครับ นี่ รายละเอียดดีมาก นะคุณผู้ชมหารถกระบะไปขนไปอะไรพวกเนี้ย ฟางหญ้านี่ แผงประตูช่องใส่ เหรียญยังอยู่เลยนะครับ โอ้โหปิดบับเลยคัสซีสวยด้วยให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะ ก่อนตัดสินใจนะครับ ยกเส้นเลยนะฮะ นั่นอาจจะมีแหนบเนิบหน่อยนะฮะนิดนึง ตัวคัสซีก็ดูแข็งแรงดีนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวให้ดู ฝาท้ายรอนกระบะนี่ มีคำว่าโตโยต้าคุณผู้ชม แล้วนี่อะไร Direct Drive Valve 89 HP Extra Cab โอ้โห คลาสสิกจริงๆนะฮะใครหา restore เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคา 49,000 บาทเนี่ย ไปต่อได้แน่นอนฮะโอ้ยมันมืดๆอ่ะมันย้อนแสงนะครับ อ่ะนี่แบบนี้ นี่ตรงนี้จะมีผูกอย่างนี้นิดนึง นะครับ ดู โอ้โหเห็นแล้วซื้อปากเลย นะครับ <coughs> แล้วเสียงโคตรเพราะบอกเลยคันนี้วาวเบอร์โคตรเงียบ นะฮะ ก็นี่มีที่ <coughs> อันนี้ด้วย <coughs> นะครับที่เหยียบนี่ดั้งเดิมเลยโบราณมาก นะครับ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูภายใน นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาดูกันที่ภายในนะครับ นี่พอเปิดออกมาแล้วเห็นซับในอะไรพวกนี้นะโอ้โห อย่างว้าวคุณผู้ชม นี่ นะครับ เครื่องดีนะไม่ไอไม่ดันด้วยน้ำเนิ้ม นี่ดู สติกเกอร์โอ้โห เฮ้ย รายละเอียดดีนะคุณผู้ชมครับ ซื้อไปขนซื้อเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะใครจะซื้อถวายวัดก็ไม่ติดนะฮะ แต่ไม่ลดนะฮะ นะครับถ้าลดก็เดี๋ยวอาจจะให้ไป ซื้อมาสด้าน้อยนะเครื่องเบนซิน <laughs> หัวโหนกๆนะอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะนี่ 2L ดูดิซับในดูซุ้มล้อ สภาพดีมากนะครับ แอร์มีลมนะคุณผู้ชมครับภาษีไม่ขาดเล่มครบเอกสารพร้อมโอนเลยทีเดียว นะครับก็ได้รถคันนี้ไปใช้งานนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในเลยแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสตาร์ทไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนนอนอยู่นะเกรงใจเขามีคนนอนอยู่ตรงนู้น โอเคครับ มาเดี๋ยวดูภายในกันนะเดี๋ยวตอนสตาร์ทอาจจะเป็นช่วงท้ายๆนะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอเลยเฮ้ยนี่น้ำมันเครื่องเฮ้ยน้ำมันเบรกยังใส นะครับเข้าใจว่าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกไปนะเพราะเบรกตึงมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูภายในแล้วเดี๋ยวผมจะไปจอดด้านนอกแล้วติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้รับ ฟังเสียงกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูที่ภายในนี่โอ้โหดูดิ ประตูพูดถึงถ้าไม่ซีเรียสนะไม่อยากเอาความเดิมนะฮะก็ไปเปลี่ยนเอานะเปลี่ยนเนี่ยบานละ500นั่นเองนะครับมันเฉพาะมาเฉพาะประตูนะโครงเหล็กไอ้พวกนี้เราก็ถอดของเราเก็บเอาไว้ ดูแผงประตูนี่ดิ อย่างสวยอะ ฮะ นี่ดูวงกบดูดิ ดูสีเขาดิเฮ้ยนี่ สติกเกอร์บราโอ้โห 49,000 ใครจะให้เพิ่มก็ไม่ว่ากันนะครับนะ จริงๆผมตั้ง 59,000 ผมก็ขายได้เอาจริง นะครับนี่ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม ปกติตรงนี้ไม่เหลือแล้วนะถ้าเกิดว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือแต่ว่ายางมันสนิทไงความชื้นเข้าไม่ได้มันก็เลยอยู่ตรงแต่ขอบๆตรงนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอยโป๊หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับเนี่ย นะ เนี่ยเป็นเหมือนกันทั้งสองข้างนะประมาณนี้แล้วกันโอเคนะแล้วก็ไมล์ 301,000 นะครับนี่ไมล์แท้ๆเลยนะฮะนี่เบาะก็มีการปะนะตามสไตล์ ยุคโบราณนะฮะนี่แคปเคิร์ฟมี อะไรดูดิว่ามีไอ้นี่ไป อุปกรณ์อะไรอึ๊บ ช่วยเหลือนะเฮ้ยถ้าอยู่นี่ฮาเลยนะถ้าอยู่นี่ราคาขึ้นเลยนะ เฮ้ยมี พระเจ้า เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างนี้ก่อนนี่อะไรวะเนี่ย ช่องใส่ของ เฮ้ยนี่อะไร มีอะไรพิเศษเปล่าเผื่อเจอทองเจออะไรบ้าง <laughs> แหมเกิดเลยนะเจอทองนี่คลิปนี้ไม่ได้ออกสื่อนะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบอ้าว อันนี้ไม่มีนะฮะแหมเสียดายนะครับอ่ะ ไปหาต่อเติมเอานะครับ 49,000เอาอะไร จะเอาอะไรบอก เมียนะฮะ <laughs> โอเคนี่เก๊โอ้โห นี่หัวเกียร์นี่ยัง จับแล้วแบบสบายอะนะครับไม่เหนียวปกติรถเก่าๆพวกนี้มันจะเหนียวๆนะฮะโอ้โหวิทยุไม่ติดนะ แล้วก็นี่โอ้โหเก๊ยังใช้ได้อะ แล้วก็ช่องแอร์ต่างๆเนี่ย สภาพดีนะ นี่หมุนตามหมดเลยนะ ดูรายละเอียดดิคุณผู้ชมครับดูคอนโซลก่อน คอนโซลไม่แตกเลยนะไมตี้ที่เจอคอนโซลแตกร้าวที่เยอะมากเลยนะ นะฮะ คอนโซลแตกคอนโซลร้าวคอนโซลแบบฉีกอะไรเงี้ย ดูพวงมาลัย นี่เปิดประตูนี่ไฟข้างติดด้วยนะไฟเก๋งติดด้วยคุณผู้ชม อันนั้นไฟเบรกดวงที่3นะก็เดินเดินเองนะครับ ยอดเลยนี่ตัวโช้ค นะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่านะ ฮะนี่ตรงนี้ตรงกลางนี่ ถุงถึงเกียร์ก็ยังเดิมๆเลย สุดยอดนะ 49,000เอาไปครับเดี๋ยวผมมา ติดเครื่องให้ฟังเสียงกันด้านนอกนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะฮะ เผาหัวเอาไม่ต้องเผาหรอกเอามา ติดเลย อีกสักทีดิ โอ้โห เฮ้ยมันติดง่ายจังวะ เฮ้ย อ่ะมาฮะมาดูเสียงเครื่องกันดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เสียงเครื่องอย่างเพราะนะฮะ คอมแอร์หมุนด้วยนะไม่น็อก อ่ะเดี๋ยวมาดูก้านวัดกันก่อนนะครับ โอ้โหนี่ดู เฮ้ย อะไร 49,000เครื่องโคตรดี เจ้า หม้อน้ำไม่เปิดนะ ความร้อนมันเกินแล้วเดี๋ยวมือแตก ความร้อนมันเกินที่เราจะเอาไปมือไปเปิดมันนะฮะโอเคไม่ได้ว่าความร้อนมันเกินหนึ่งหรือว่าฮีทนะครับอ่ะโอเคครับเสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะ นี่ดูโหแห้ง เลียได้เลย นี่เลียได้เลยนะแต่อย่าไปเลียตอนร้อนนะมันจะเหมือนหมูกระทะลงไปอยู่ที่เตา มันจะดังชา <laughs> นี่ฮะโอเคเครื่องก็ประมาณนี้นะฟังเสียงเครื่องแล้วทุกคนก็น่าจะตัดสินใจดูนะครับสำหรับใครที่เป็น FC ช่องไม่ชอบรถบ้านแล้วเห็นคลิปนี้ก่อนแล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อได้ก่อนใครนะครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยว ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพนิ่งเอาไว้ช่วงท้ายด้วยนะครับก็ลองดูและพิจารณาดูแล้วรถมีผุบ้างนะครับตามสภาพ โอเคครับผมวันนี้ช่องพี่ชอนรถบ้านลาไปเลยนะผมไม่ได้สรุปแล้วนะเพราะตอนนี้ร้อนแล้วครับก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้นะคุณไม่รู้หรอกว่าผมจะลงรถอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคุณต้อง Subscribe นะครับโอเควันนี้ลาไปเลยสวัสดีครับบ๊ายบาย